ไม่ต้อง auto นะ กดเอง อุ๊ย scatter เฉยทุกคน เออ เกมนี้ scatter สามตัวบอกแล้วสูตรแล้วได้เรื่อง เออ สูตรหนึ่งห้าหนึ่งเอ้เป็นไง เออ จัดกันเลยว่า ขออันกลางแล้วกัน ปืนใหญ่ โอเค ยี่สิบหมุน สวัสดี วันนี้ก็มาเจอกันแล้วกับช่องนินจา ชาแนลกันนะทุกคน เออ วันนี้เราก็มาอยู่หน้าเกม Circus Delight เออ ประมาณนั้นเลย ผมจะจัดที่ bet ห้าสิบเปิดหัวให้ดูนะทุกคน เออ แต่ผมจะทำสูตรนะ สูตรนี้ใครใครอย่าไปลอกเลียนแบบนะ เออ วันนี้เอาทุนมาอยู่ที่ห้าหมื่นเลยนะ เออ เอามาเยอะๆก็เพราะว่าจะมาทำสูตรให้ดูนะทุกคน เออ เอาเป็นว่าเราจะเป็นสูตรหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งโอเคนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยสูตรห้าสูตรหนึ่งห้าหนึ่งเป็นยังไง เออ การจะรับชมคลิปไหนอยากให้ลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญก็คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กต่ำอายุสิบแปดปีดูความบันเทิงเท่านั้นนะ คน เออ โอเค เปิดโทโบแล้วกด bet หนึ่งบาท หมุนทิ้งไว้สิบทีนะ สูตรนี้นะ อย่าไปบอกใครนะ เกมนี้ก็ไม่มีซื้อ scatter นะอยากได้ต้องปั่นเอาเองไง เกมนี้ไม่ไงอะไม่ปั่นให้ใครดูเลยนะ ไม่เคย ไม่เอามาลงให้ดูโอเค ผมเพิ่ม bet เป็นห้าสิบนะ แล้วก็ต่อด้วยกดเองเลยนะ ไม่ต้อง auto นะ กดเอง อุ๊ย scatter เฉยทุกคน เออ เกมนี้ scatter สามตัวบอกแล้วสูตรแล้วได้เรื่อง เออ สูตรหนึ่งห้าหนึ่งเอ้เป็นไง เออ จัดกันเลยว่า ขออันกลางแล้วกัน ปืนใหญ่ โอเค ยี่สิบหมุน ของแท้ ขอตัวคูณจะๆแล้วกัน คูณอะไรเอ่ย โอ้โหหน้าอันกลางนะ คูณสิบสองฮะรู้เรื่องเลยนะ คูณสิบสองเนี่ย โอเค bet ห้าสิบกับ scatter รอบแรกเป็นยังไง scatter ยี่สิบทีนะ เออ scatter ยี่สิบครั้งรอบนี้ไปชมกันเลยว่าเป็นยังไง โอเค ยังได้อย่างต่อเนื่องนะ แต่ยังไม่ถึงรางวัลก้อนโตนะ มันคูณน้อยไปหน่อยนะ เออ เลย เสียดายนะ ถ้าคูณเยอะนี่รู้เฟืองเลย เออ แต่คือก็กินไปเรื่อยๆนะ เออ หลาย หลายหมุนก็กินเรื่อยๆ อืม ประมาณนั้นเลยทุกคน อือหือสวยงาม ขอเป็นวายเต็มหน้ากระดานเลยนะ จะสวยมากเลย ถ้าวายเต็มหน้ากระดาน แม่คูณสองมันไปแค่นี้นะ โอ้โหถ้าคิดดูถ้าได้คูณสิบสองอะ โอ้โหหลูเฟื่องหลูเฟื่องอะ ลงมาลูกพ่อ โอ้โหเหลืออีกสามหมุนสุดท้ายนะ ตอนนี้เราบวกมาสามพันแล้ว โอเคแล้วช็อตนี้ก็ได้ น่าจะเป็นช็อต ใหญ่ที่สุดนะที่ได้ เออกับรางวัลก้อนโตหนึ่งพันบาท เหลืออีกสองหมุนสุดท้ายไปชมกันเลยเป็นยังไง สองหมุนสุดท้าย โอเค หมุนสุดท้าย โอ้โห ไม่ได้ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะ สี่พันสอง กับสูตรหนึ่งห้าหนึ่ง เพียงไว้เท่านี้เออ แค่มาจัดสูตรนี้ให้ดู วันนี้ก็บวกมา ห้าพัน แล้วเอง เป็นไง สูตรนี้ โอเค ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่อง นินจา ชาแนล กันด้วยนะทุกคน แล้วมาพบกันใหม่กับค่าย พี จี นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung, dadi suwung. Telak garing rasane kaya lagi digulung. Aku bingung, kowe bingung, kabeh bingung.